กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของ Most News นะคะ แล้วก็ในช่วงนี้ค่ะ เราจะมาพูดถึงเรื่องของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี และก็นวัตกรรมที่เกิดขึ้นในประเทศไทย หรือแม้กระทั่งที่เกิดขึ้นในรอบโลก เราจะย่อแล้วก็มารวมไว้ในนี้นะคะ ในช่วงของ MOST WORLD ยังอยู่กับแนน แล้วก็อาจารย์วิชัยวรธานีวงศ์นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับน้องแนนครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้นะคะบอกเลยค่ะอาจารย์ขาว่าแนนได้เกริ่นไว้ตั้งแต่ช่วงที่แล้วแล้วนะคะ
ครับ
ว่าในช่วงของ MOST WORLD นั้นน่าสนใจมาก
อืม
ๆ เพราะว่าประเทศอินโดนีเซียค่ะ ตอนนี้หัวใสสามารถที่จะมีไอเดียผลิต หรือว่าผุดไอเดียที่คิดแอปพลิเคชันตัวใหม่ขึ้นมาได้ที่เกี่ยวข้องกับ เอดส์ แล้วก็ตั้งชื่อว่า เอดส์ Digital จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราต้องติดตามกันนะคะ
ครับ
รวมถึงเรื่องของอุจจาระ
อืม ครับ
อุจจาระจะเกี่ยวข้องอะไรกับ MOST WORLD เพราะฉะนั้นไม่รอช้าไปติดตามได้เลยในช่วงนี้กับ MOST WORLD ค่ะ
น้องแนนครับ MOST WORLD วันนี้พาคุณผู้ชมหันมาดูแลตัวเองเรื่องของสุขภาพล้วนๆเลยนะฮะ
ค่ะ
แต่ว่ามีวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเข้าไปเกี่ยวข้อง
ค่ะ ค่ะ
เรื่องแรกเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่มีการรณรงค์กันอยู่ ประเทศไทยและหลาย ๆ ประเทศก็มีปัญหาเรื่องของโรคเอดส์หรือว่าภูมิคุ้มกันบกพร่อง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ถ้าหากว่าดูสถิตินั้นดูเหมือนทิศทางน่าจะดีขึ้นนะครับ แต่ว่าในบางพื้นที่นั้นตัวเลขของผู้ติดเชื้อ แล้วก็ผู้ที่จะเป็นผู้ติดเชื้อใหม่ก็ยังมีไม่น้อยอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
อินโดนีเซียนั้นเป็นประเทศหนึ่งที่มีประชากรมากมายเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่ามากที่สุดในภูมิภาคนี้นะฮะในส่วนของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้น
ค่ะ
แต่ว่าถ้าหากว่าดูนะฮะอัตราการเกิดขึ้นของโรคเอดส์นั้นเขาก็มีไม่น้อยทีเดียว ทีนี้ก็จะมีกลุ่มคนที่เขาอยากจะรณรงค์
ใช่ค่ะ
พยายามจะหาวิธีการในการลดปริมาณการติดเชื้อเอดส์เขาก็ต้องใช้เทคโนโลยีแหละ
นั่นก็คือกลุ่มเครือข่ายต่อต้านเอดส์ในอินโดนีเซียนะคะ มีการผุดแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า เอดส์ Digital ขึ้นมา ถือว่าเป็นแอปพลิเคชันแรกนะคะในภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกเลยก็ว่าได้นะคะ ที่สามารถจะมาช่วยป้องกันแก้ไขให้ข้อมูลความรู้หรือว่าคำปรึกษาในรูปแบบของแอปพลิเคชันสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรค เอช ไอ วี หรือว่า เอดส์ นั่นเองค่ะ
สำหรับคนที่เป็นโรคนี้นั้นในอดีตนั้นจะใช้ชีวิตอยู่ค่อนข้างยาก
มากทีเดียวค่ะ
ถูกต้องครับ เพราะว่ามีความเข้าใจผิดพลาด
ค่ะ
ว่าถ้าหากว่าคนเป็นโรคนี้แล้วจะมีความเสี่ยงในการติดต่อผ่านทางช่องทางต่างๆในความเป็นจริงแล้วมีอยู่ไม่กี่ช่องทางเอง
ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องเกี่ยวกับเลือดนะฮะ เรื่องของเพศสัมพันธ์แล้วก็อาจจะใช้สิ่งของร่วมกัน
ค่ะ ค่ะ
สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นเรื่องที่ทุกคนป้องกันได้ ดังนั้นทุกวันนี้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของเอดส์นั้น
อืม ค่ะ
ก็กลายเป็นเรื่องที่ทุกคนอยู่ร่วมกันได้บนโลกใบนี้
อย่างมีความสุขด้วยนะคะแต่ไม่เหมือนโรคอีโบลาค่ะเมื่อวานนำเสนอข่าวอาจารย์ทราบไหมคะว่าแม้กระทั่งเหงื่อ
ใช่แล้วครับ ไม่เหมือนกัน อา ฮะ
สามารถที่จะสัมผัสแล้วก็กลายเป็นผู้ติดเชื้อได้
ใช่ นั่นเป็นสารคัดหลั่งอย่างหนึ่งเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
เหงื่อเอยน้ำเหลือง แล้วก็สิ่งต่างๆที่ออกมาจากร่างกาย
ค่ะ
แต่ว่าในกรณีของเอดส์นั้น ถ้าหากว่าดูแลดีๆ อัตราการติดเชื้อก็จะลดน้อยลงและใช้ชีวิตตามปกติได้เลยนะครับหลายคนที่อยู่ในสังคมนั้นไม่มีใครรู้หรอกครับว่าคนนั้นเป็นเอดส์หรือไม่
ค่ะ
เพราะว่าเขาก็ดูเหมือนเป็นคนปกติ
คืออย่างน้อยผู้ป่วยนะคะ ถ้ามีกำลังใจที่ดี แล้วก็มีจิตใจที่ผ่องใสมันก็จะทำให้หน้าตาผ่องใส
ครับ
แล้วก็ดูเหมือนกับคนธรรมดาทั่วไปที่ไม่เป็น่โรค
ใช
แล้วยิ่งถ้ามีแอปพลิเคชันตัวนี้ขึ้นมา จะยิ่งทำให้ผู้ป่วย หรือว่าคนที่กำลังอยู่ในภาวะสุ่มเสี่ยงในเรื่องของการติดเชื้อ เอช ไอ วี ขึ้นมาเนี่ย สามารถที่จะใช้ชีวิตได้อยู่ปกติมากขึ้นค่ะ
ถูกต้องครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นประเทศเราหรือว่าประเทศใดก็ตามแต่ เวลาที่ผู้ป่วยหรือว่าคนที่คาดว่าจะติดเชื้อนั้น
ค่ะ
ก็คงไม่ค่อยกล้าที่จะวิ่งเข้าไปตามโรงพยาบาล
แน่นอนค่ะ
นะฮะหรือว่าคลินิกต่างๆ เพราะด้วยความที่ไม่แน่ใจว่าคนอื่นจะเข้าใจอย่างไร ถึงแม้ว่าแพทย์พยาบาลหรือบุคลากรในสาธารณสุขนั้น
ค่ะ
ก็จะรู้ว่าโรคนี้ก็เป็นโรคโรคหนึ่งที่มนุษย์ทั่วไปอาจจะเป็นได้
คือหลายคนไปตั้งความสำคัญหรือให้ความสนใจในเรื่องของที่มาที่ไปของการติดเชื้อ
อืม นั่นไง
จึงทำให้เกิดความรู้สึกอับอาย อันนี้คือพูดจริงๆเลยนะคะ บางคนรู้สึกอับอายที่อยากจะไปบอกคนอื่นว่า
อา อืม
ฉันป่วยเป็นโรคภูมิคุ้มกันบกพร่อง เอ๊ะ อะไร เอช ไอ วี มันเลยรู้สึกว่าคุณเป็นคนลักษณะแบบไหน
อา อย่างนั้นแหละ
นี่คือในเรื่องของมุมมอง จนทำให้แอปพลิเคชันตัวนี้สามารถที่จะผ่อนให้ความรู้สึกที่หนักๆกลายเป็นเบาได้ค่ะ
ครับ ใช่ครับ เพราะว่าแอปพลิเคชันนี้จะทำให้ผู้ป่วยหรือคนที่ไม่แน่ใจหรือกลุ่มเสี่ยงนั้นสามารถจะเข้าถึงองค์ความรู้ได้เลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคลินิกโรงพยาบาลที่ตรวจสำหรับคนที่เป็นโรค เอช ไอ วี โดยเฉพาะนะครับ
ค่ะ
รวมไปถึงแผนที่ตั้งด้วย
อืม
ว่าที่ว่ามาเนี่ยอยู่ที่ไหน
ค่ะ
นะครับ และนอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องของความรู้เกี่ยวกับยาตัวใหม่ๆ
ค่ะ
สังเกตไหมฮะ เมืองไทยเรามีชื่อเสียงนะครับคุณผู้ชมครับ เมืองไทยเรานั้นสามารถคิดค้นยาต่อต้านไวรัสเอดส์ได้
ค่ะ
นะฮะ แต่ว่าก็อยู่ในช่วงของการทดลอง ในช่วงของการที่ต้องไปพิสูจน์กันต่อๆไปแต่ว่านี่ก็คือแหล่งความรู้ต่างๆที่อยู่ในแอปพลิเคชันนี้ด้วย
ค่ะ สามารถที่จะไปดาวน์โหลดได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตทั่วไปในระบบของ
ใช่ครับ
iOS หรือว่า Android นะคะ
ครับ
เพราะว่าณเวลานี้ค่ะ การได้รับความสนใจหรือว่าการตอบรับสำหรับแอปพลิเคชัน เอ เอ Digital ตัวนี้นะคะ บอกเลยว่ามีการโหลดมากกว่า สามพัน ครั้ง แล้วก็มีการบอกถึงตัวยอดชมนะคะ
อืม
ว่ามีการเข้าชมเวอร์ชันบนเว็บไซต์ที่มีมากกว่า สองแสน ครั้ง นั่นก็คือเป็นเรื่องของการยืนยันแล้วค่ะว่าแอปพลิเคชันตัวนี้ที่มีชื่อว่า เอ เอ Digital นั้นได้รับความสนใจมากอยู่พอสมควร สามารถที่จะหาข้อมูลอัปเดตล่าสุดได้เกี่ยวกับเรื่องของการบริการในเรื่องของการรักษาอย่างที่อาจารย์บอก รวมไปถึงเรื่องของผลข้างเคียงจากการรับประทานยาในการรักษาโรคแบบนี้ และที่สำคัญเชื่อว่าสังคมหรือชุมชนแบบนี้คนที่เริ่มอยากจะโหลดแอปพลิเคชันแอปพลิเคชัน เอ Digital จะต้องเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
ครับ
เพราะว่าคนหัวอกเดียวกันก็จะเข้าใจกันได้ดีนั่นเองค่ะ
ถูกต้อง นั่นเลย นะครับเพิ่งจะผ่านวันเอดส์โลกมาไม่นานดังนั้นใช่ครับ
วันที่หนึ่งธันวาคม
ทุกคนก็คงจะต้องทำความเข้าใจกันใหม่สำหรับใครที่เคยเข้าใจผิดพลาดไป
ค่ะ
เอดส์ก็เป็นโรคโรคหนึ่งที่เกิดขึ้นได้กับมนุษย์ทุกคน
เหมือนยุงกัด
นั่นเลย แต่ว่าก็ต้องดูแลสุขภาพกันดีๆนะครับ แล้วผู้ป่วยนั้นก็จะต้องไม่ทำการแพร่เชื้อ
ค่ะ
อันนี้เป็นความรู้ที่หาให้ได้ง่ายๆทีเดียวนะครับ
ใช่ค่ะ
มาถึงเรื่องต่อมาครับ ต้องกราบขออภัยช่วงนี้เป็นช่วงเวลาทานอาหาร
ค่ะ
นะฮะ เรื่องราวที่เราจะคุยกันต่อไปนี้ ถือว่าเป็นความก้าวหน้าทางด้านวิทยาศาสตร์ ทางด้านการแพทย์ เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วมันเป็นเรื่องหนึ่งที่เขาบอกว่าอะไรฮะ แหมไปรักษาที่ต้นตอเลยไหม
อืม
นะฮะ โดยเฉพาะเรื่องของอาการเจ็บไข้ได้ป่วยในระบบทางเดินอาหาร
ค่ะ
เคยท้องอืดท้องเฟ้อท้องเสีย
โอ้ นี่คือโรคยอดฮิตสำหรับตัวแนนค่ะ เพราะว่าพฤติกรรมการใช้ชีวิตค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเหมือนชาวบ้าน
ครับ
เพราะฉะนั้นที่พูดมาทั้งหมดคือโรคที่เป็นได้ทั้งหมดเช่นเดียวกันค่ะ
อืม นั่นเลยครับ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องค้นหาสาเหตุสิครับน้องแนนฮะ
ค่ะ
เชื่อไหมฮะว่าเมื่อก่อนหน้านี้มีคนเขาเชื่อว่าโรคกระเพาะนั้นเกิดมาจากความเครียด การทานอาหารไม่ตรงเวลาหลายๆอย่าง แต่ว่าต่อมาไม่นานก็มีผลวิจัยทางการแพทย์เขาบอกว่าเอ่อเจอเชื้อโรคตัวหนึ่งที่เป็นสาเหตุของการเกิดโรคกระเพาะอาหาร
ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืม
ซึ่งวิทยาศาสตร์นั้นยังต้องค้นหาคำตอบต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันพอพูดถึงเรื่องของปัญหาที่แก้ไขเนี่ยนะฮะ หลายคนก็หันไปมองว่า เอ๊ะ ณ วันนี้ทางการแพทย์เวลามีปัญหาทางสุขภาพเขาแก้กันอย่างไร สมมุตินะครับอย่างกรณีที่มีความเจ็บป่วยต่ออวัยวะบางอย่าง
ค่ะ
จะได้ยินคำว่าการปลูกถ่ายอวัยวะอยู่บ่อย
อันนี้ค่อนข้างจะคุ้นหูแล้วก็ได้ยินกันมากๆ หรือแม้กระทั่งที่เกิดเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ค่อยดีก็เรื่องของการขายอวัยวะ
ๆใช่ครับ โอ้ บางประเทศ
อันนั้น อันนั้นคือแบบลักษณะแบบ hardcore คือหนักหน่วงไปเลย
อืม
แต่อันนี้คืออะไรคะ
ครับ
นำมาเกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ที่ว่า <laughs> คือต้องขออนุญาตเลยนะคะมันคืออุจจาระนั่นเองค่ะ
<laughs> ครับ นั่นเองนะครับ
ค่ะ
นะฮะ เขาบอกว่ามีวิธีการในการรักษาคนไข้นะครับ ที่เอ่อใช้เชื้อแบคทีเรียในลำไส้นะครับ ได้มาจากการบริจาคของคนที่มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ คนที่มีสุขภาพแข็งแรงนี่เขาบริจาคอะไรได้บ้างครับ
ร่างกายอวัยวะส่วนต่างๆรวมไปถึง
ใช่ครับ ก็ก่อนหน้านี้เอาง่ายๆเลย
อุจจาระ
เวลาคนสุขภาพแข็งแรงเขาบริจาคเลือดได้
อ๋อค่ะ
ถูกต้องไหมครับ
คือนั้นนึกไม่ถึง เพราะว่าไม่มีโอกาสได้บริจาค
อ๋อนั่นไง คุณผู้ชายที่มีสุขภาพแข็งแรง แล้วอาจจะเป็นคนที่ฉลาดบริจาคอสุจิได้
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
อ่ะอย่างนี้เป็นต้น และสำหรับคนที่มีสุขภาพดีทุกวันนี้จริงๆก็มีมาแล้วล่ะฮะ เขาบริจาคอุจจาระได้
ค่ะ ค่ะ
ถามว่าเอาไปทำอะไรล่ะครับ ในอุจจาระนี่นะฮะสำหรับคนที่มีสุขภาพดีเขาจะไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของอาการเจ็บไข้ได้ป่วยในเรื่องของ
แน่นอนอ่ะคนแข็งแรงก็ต้องดูแลร่างกายตัวเองเป็นอย่างดีทั้งเรื่องของการทานอาหารการออกกำลังกายการนอนหลับพักผ่อนจึงเป็นที่มาของปลายทางนั่นก็คืออุจจาระ
ทางเดินอาหาร ใช่ ครับ อืม ใช่แล้ว
ที่จะสามารถนำมาเป็นต้นเหตุหรือว่าต้นตอในการรักษาหรือหาทางในการบำบัดโรคต่อๆไป
ถูกต้องครับเขาบอกว่าคนที่มีสุขภาพดีนะฮะจะมีเชื้อจุลินทรีย์นะครับ
ค่ะ
ที่ถูกใช้ในกลุ่มที่สร้างเรียกว่าโคโลนีของเชื้อแบคทีเรียที่ดีนะฮะโคโลนีหรือโคโลนีนี่ก็จะทำให้คนไข้ที่มีการติดเชื้อนั้นเรียกว่าดีขึ้นทันตาเห็นเลยทีเดียว
ค่ะ อืมจริงๆแล้วการทดลองครั้งนี้เนี่ยเริ่มขึ้นจากทดลองที่สัตว์ก่อนค่ะ
นะฮะ ครับ
แล้วก็มีมานานมากพอสมควรแล้วนะคะแล้วก็เริ่มที่จะนำมาปฏิบัติใช้ในกลุ่มของมนุษย์นั่นเองค่ะส่วนเชื้อแบคทีเรียที่ว่านี้นะคะเป็นเชื้อแบคทีเรียที่ดีภายในคนไข้ที่มีอาการติดเชื้อจากคอสติเดียมดิฟิซิลนั่นเองค่ะเป็นแบคทีเรียร้ายโดยปกติแล้วแบคทีเรียตัวนี้จะเรียกว่า
อืม
C. diff แล้วก็สามารถที่จะก่อให้เกิดอาการเจ็บจากการบิดตัวของลำไส้แล้วก็ทำให้เกิดท้องเสียได้ที่สำคัญฟังตรงนี้เลยในแต่ละปีการติดเชื้อ C. diff ที่ว่าตัวนี้ค่ะแบคทีเรียตัวนี้สามารถที่จะฆ่าผู้คนไปได้ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน คนใน
อือ
สหรัฐอเมริกา
ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับไม่น้อยเลยทีเดียวแล้วถ้าหากว่าไม่มีการหาต้นตอสาเหตุและวิธีการรักษานั้นเข้าใจว่าตัวเลขเหล่านี้ก็คงจะมากขึ้นทุกปีทุกปี
เยอะนะคะค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับล่าสุดนะฮะก็มีศัลยแพทย์ใช่ไหมครับจากทางอัลเบิร์ตเอสทีไอน์สไตน์ครับ
ค่ะ ไอน์สไตน์
College of Medicine นะครับในเมืองนิวยอร์กนั้นเขาบอกว่าที่ผ่านมาวิธีการรักษาแบบนี้ใช้กับสัตว์คือการรักษาม้า
College of Medicine ค่ะ
นะครับแต่ว่าต่อมาก็มีการพัฒนาไปและมีการปลูกถ่ายอุจจาระครั้งแรกในมนุษย์นะครับเมื่อปีคศหนึ่งเก้าห้าแปดปีนี้สองพันสิบสี่นะฮะ
ค่ะ โอ้โห หนึ่งเก้าห้าแปด
อืม
อุ้ยตั้งแต่ยังไม่เกิด
<laughs> นั่นแหละ
อุ้ยยังเป็นน้องน้อยอยู่เลย
เห็นไหม แบบนั้นเลย
แสดงว่าความก้าวหน้าทางวิวัฒนาการทางวิทยาศาสตร์การแพทย์มันมีมาแต่นานแล้วนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็รอวันในการพัฒนาการเจริญเติบโตอยู่เรื่อยๆ
ถูกต้องเลยทีเดียวครับแล้วเขาบอกว่าการปลูกถ่ายแบบนี้เนี่ยนะครับเป็นการที่จะใช้แบคทีเรียที่ดีไปแก้แบคทีเรียตัวร้าย
ค่ะ
นะฮะก็เรียกว่าหนามยอกเอาหนามบ่งฮะปัญหามาจากแบคทีเรียก็ใช้แบคทีเรียด้วยกันในการแก้ปัญหานะครับปรากฏว่าประสบความสำเร็จ
อืม ค่ะ
<laughs> อันนี้ถือว่าเป็นข่าวดี
แต่สิ่งหนึ่งที่คุณลอเรนซ์แบรนด์นะคะนักศัลยแพทย์ท่านนี้รู้สึกว่าวิตกแล้วก็กังวลใจนั่นคือเรื่องของการหาเชื้อแบคทีเรียที่แข็งแรงสำหรับการรักษานั้นบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่ยากแล้วก็ท้าทายมากๆค่ะเพราะว่าคุณหมอนั้นจะใช้หลากหลายเทคนิคเลยนะคะในการปลูกถ่ายเชื้อแบคทีเรียภายในลำไส้ของผู้ป่วยซึ่งบางคนเนี่ยจะถูกปลูกถ่ายในบริเวณส่วนของลำไส้ใหญ่ส่วนปลายหรือว่าลำไส้ตรงซึ่งก็แล้วแต่วิธีการในการปลูกถ่ายอวัยวะของแพทย์แล้วก็อยู่ขึ้นอยู่กับเ,
ครับ อืม
เรื่องของความแข็งแรงของผู้ป่วยแต่ละคนด้วยค่ะดังนั้นเขาบอกเลยค่ะว่าการรักษานั้นจะต้องเกิดขึ้น
อืม
น้อยกว่า หก ชั่วโมงหลังจากมีการบริจาคเกิดขึ้น
นั่นแหละครับอันนี้ก็แปลว่าอะไรแปลว่าทุกอย่างต้องเตรียมความพร้อมหลังจากที่มีคนที่มีสุขภาพดีบริจาค
ค่ะ ทันที
ถ่ายมาปั๊บ ภายในไม่เกิน หก ชั่วโมง จะต้องทำการสกัด
ค่ะ
จะต้องทำการวิธีการใช้ได้ทันที
ต้องได้ใช้งานทันที ค่ะเพราะว่าเชื้อหรือว่าเซลล์ต่างๆนั้นอาจจะตายได้
นะฮะ อืม ถูกต้องครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆเลย
อาที่น่าสนใจอยู่นั่นก็คือว่าเขาบอกว่า โอ้โฮ ถ้า หก ชั่วโมงแบบนี้นี่ท่าทางจะเก็บของยากนะฮะ
<laughs> ค่ะ
จัดแจงนะ แช่แข็งเลยนะฮะ แช่แข็งอุจจาระเลยครับ
อ๋อ อ๋อ จึงเป็นที่มาของเรื่องนี้นั่นก็คือการนำไปไว้ในแคปซูล
นี่เลย ถูกต้องแล้ว
ช่วยยืดอายุของแบคทีเรียตัวดี
ใช่
ในการที่จะให้พวกเขานั้นมีอายุที่นานมากขึ้นในการที่จะปราบแบคทีเรียตัวร้าย
ถูกต้องครับนะฮะ
อ่า
เราดูอัตราความสำเร็จของการรักษาด้วยวิธีนี้นะครับประมาณ
ค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ก็ถือว่าใกล้จะเต็มร้อยเหลืออีกนิดเดียวเท่านั้นเองค่ะ
โอ้โฮ อีกนิดเดียวเท่านั้นเองนะฮะ
ก็เป็นกำลังใจให้
ครับ
ค่ะ
สนใจไหมฮะ ก็รอให้เขาวิจัยให้มันดูดีกว่านี้สักนิดหนึ่ง
อ๋อ นึกว่าสนใจไปบริจาคอุจจาระก่อนไหม
นะ อ๋อ
ก็เลยคำนวณก่อนว่าสุขภาพเราพร้อมไหมเพราะว่าขนาดเลือดเราเองเรายังบริจาคให้ไม่ได้
เป็นยังไง อืม โอ้ นั่นสิครับ
คือแนนเป็นคนดีค่ะ
ครับ
พยายามที่จะรักษาสุขภาพร่างกายแต่ว่าตั้งแต่เกิดมาอย่างน้อยเราไม่สามารถที่จะเลือกสิ่งที่พระเจ้าให้มาได้เพราะฉะนั้นบางทีเลือดของเรามันไม่เพียงพอที่จะไปแบ่งปันให้กับคนอื่น
ครับ นั่นไง ครับ ฮะเขาเรียกว่าต้องดูแลตัวเองให้ดีๆก่อน
ใช่ค่ะ
พอดีมากแล้วก็ไปบริจาคกันนะครับ
ใช่ค่ะ
เอาละฮะ ยังต่อเนื่องกับเรื่องของเกี่ยวกับระบบลำไส้ในทางเดินอาหาร
ยังคงอยู่
ยังวนอยู่แถวๆนี้แหละฮะ
<laughs> ค่ะ
เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ถือว่าแหมเป็นวิทยาศาสตร์ที่ค่อนข้างสลับซับซ้อนนะ
มากๆแนนอ่านแล้วก็คิดว่าน่าจะให้อาจารย์วิชัยเป็นผู้
อืม <laughs>
ชี้แจงหรือว่าชี้แจงแถลงไขให้แนนได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับ เอาเป็นว่าพยายามที่จะสื่อสารแบบคนทั่วๆไปดีกว่าเพราะว่าเคยสังเกตไหมครับว่าหลายคนหรือว่าบางคนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เวลาไปหาคุณหมอทานยา
ค่ะ
ไม่หาย
ใช่
เคยไหมฮะ แล้วก็ชอบที่จะไปโทษหมอนะครับ
ว่าหมอ
ว่าคุณหมอไม่เก่ง รักษาไม่เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ จริงๆมันมันอาจจะไม่ได้ไปเกี่ยวกับเรื่องของคุณหมอเก่งไม่เก่งหรอกนะครับ แต่ว่าคงต้องมาดูเรื่องของยาด้วย
ค่ะ
เพราะว่าบางคนนี่พออย่างนี้ครับ
ค่ะ
รักษาหมอคนแรกไม่หายนะครับ ตัดสินใจหยุดยานะฮะ แล้วไปรักษากับหมอคนที่สอง
คือหยุดยาด้วยตัวเองทันที เพราะเห็นว่าทานยาเข้าไปแล้วไม่มีอาการที่ดีขึ้น
อืม ใช่
ก็ตัดสินใจหยุด
นั่นแหละ
แล้วก็มีเพื่อนมาเป่าหูแนะนำบอกว่าเฮ้ยคุณหมอตรงนี้นี่ดีมากก็เลยไปหา
ครับ อืม ครับ
อุ๊ยมีเยอะอย่างเงี้ยแถวบ้านน่ะ
ครับ แล้ว แล้วเชื่อไหมครับว่าบางทีไปหาคุณหมอคนที่สองก็ยังไม่หาย
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องพยายามหาคุณหมอที่ใช่ที่สุดแล้ว สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำเวลาไปหาคุณหมอคือให้ข้อมูลให้รายละเอียดมากที่สุดนะครับ
ค่ะ
สมัยนี้คุณหมอท่านวินิจฉัยด้วยประสบการณ์ทางการแพทย์ และความก้าวหน้าของเทคโนโลยีทางการแพทย์
ค่ะ
ดังนั้นเราต้องหันมาดูว่าแล้วมันมีสาเหตุที่มาอะไรกันบ้าง ทำให้การรักษาในครั้งแรกๆนั้นไม่หาย
ค่ะ
น้องเคยได้ยินคำว่าระบบการนำส่งยาไหมฮะ ไม่ใช่เอายาไปส่งนะครับ
หืม
นะฮะ
อาจารย์มาซะก่อนอ่ะงั้นเอาแบบที่อาจารย์ไปเลยละกันค่ะ
ไม่งั้นจะตอบแล้ว ครับ ระบบนำส่งยาในที่นี้เนี่ยอธิบายได้ง่ายๆอยู่สองเรื่อง
ค่ะ
ก็คือเวลาที่เรารับประทานยาเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ ยาเนี่ยมันจะถูกกำหนดว่าเวลาไหนที่มันจะแตกตัวเพื่อทำการรักษา
ค่ะ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลที่ดี
คุณหมอเขาจะให้ยาเราแล้วเขาจะเขียนใช่ไหมครับว่า
ทานยาก่อนอาหารครึ่งชั่วโมง
ยานี้ อ่า อ่า
สิบห้า นาทีเป็นอย่างน้อย
ครับผม
ทานยาหลังอาหารทันที
ครับ
แล้วก็ดื่มน้ำตามเยอะๆ
ใช
ห่รือทานยาลดกรดก่อน เพราะว่ายาบางประเภทจะไปกัดกระเพาะอาหาร
อืม ฮะ โอ้โหนี่ครับกินยาเป็นเป็นเรื่องปกติเหรอครับ
โทษนะคะ คือเนี่ยเห็นเห็นแผลที่มือไหมคะยาชุดนี้เพิ่งหมดไป
อ๋อ ครับ เพิ่งหมดแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นแม่นจริงๆนะฮะ
<laughs> เลยแม่นมากค่ะตอนนี้ ค่ะ
นั่นแหละฮะเพื่อประสิทธิภาพในการรักษา
อ๋อค่ะ
ใช่ไหมครับเวลาแล้วที่สำคัญก็คือว่าบางคนแหมพฤติกรรมในการทานยาของคนไทยนะครับ เป็นเรื่องหนึ่งที่มีปัญหามายาวนานพอสมควร
มากทีเดียวค่ะ
เคยได้ยินคำว่า overdose ไหมฮะ
ก็คือทานยามากจนเกิน
โดยไม่มีความจำเป็น
โดยที่ตัวเองไม่ทราบด้วย
นะครับ แล้วยาบางอย่างเนี่ยสมมติทานยาเป็นกำนะฮะ
ค่ะ
รู้ไหมฮะว่าบางทีมันเกิดเอฟเฟกต์หรือว่าผลข้างเคียงจากยาพอสมควรเหมือนกัน จากโรคนี้หายกลายเป็นโรคอื่น
ค่ะ อ๋อ คือแถมโรคอื่นมาด้วย
เพราะฉะนั้น ปกติคุณหมอจะไม่พยายามให้ยาอะไรที่มากเกินไปนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าหาหมอแล้วมีตัวอย่างของยาเอาไปให้ท่านดูด้วยเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ว่าที่ผ่านมากินยาตัวนี้แล้วไม่ดีขึ้นเป็นเพราะอะไร
อืม
ดังนั้นตอบโจทย์แรกก่อนนะครับ นั่นก็คือว่าเวลาทานยาเข้าไปเวลาที่ทานอันนี้สำคัญ
ค่ะ ค่ะ
ถัดจากนั้นการที่มีระบบนำส่งยาที่ดีนั้น ยาจะถูกบังคับให้ไปแตกตัว
ค่ะ
ในอวัยวะที่ต้องการรักษา
ทันที
เอ่อมันอาจจะทันทีไม่ทันทีก็แล้วแต่แต่ตำแหน่งของการแตกตัวของยานี่สำคัญ
คือถูกต้องมากขึ้น
ใช่ครับถูกตำแหน่งนั่นเอง
จะทำให้การรักษานั้นมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง
ใช่ครับ และณวันนี้นั้นมีการพัฒนาเทคโนโลยีที่เขาเรียกกันว่าไมโครบีชนะครับ
ค่ะ
จากโซเดียมอัลจิเนตเพื่อใช้ในระบบนำส่งยาเครื่องสำอางและสมุนไพรนะครับคร่าวๆประมาณนี้
ค่ะ
เพราะว่าถ้าหากว่าลงไปในรายละเอียดนะฮะน้องแนนและอาจารย์ก็จะกลายเป็นคนที่จะต้องพูดภาษาเทคนิคเยอะมาก
คือน่าจะงงนอกจากคุณผู้ชมงงแล้วเราสองคนก็น่าจะงงด้วย เพราะจริงๆแล้วอย่างตัวอัลจิเนตง่ายๆในรูปเกลือเนี่ยสามารถปกป้องยาโปรตีนคือสามารถที่จะนำมานิยมใช้ให้เห็นในรูปแบบของยาที่รับประทานในปัจจุบันกับเครื่องสำอางต่างๆทั่วไปในรูปแบบของสมุนไพรหรือว่าเครื่องสำอางที่เราเห็นกันเรียกว่าตามท้องถิ่นที่ที่ที่เป็นยี่ห้อของคนไทยอะค่ะ
นะฮะ ครับ อ่า ถูก ใช่ ถูกต้อง เยอะเลย ครับ
ส่วนใหญ่จะถูกนำมาใช้ในรูปแบบแบบนี้นั่นก็คือตัวอย่างของอัลจิเนตนั่นเองค่ะ
ใช่ครับ ครับ มีอีกหลายตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโซเดียมอัลจิเนตเอ่อไคโตแซนนะครับ
ค่ะ
เจลาติน อันนี้เคยได้ยินบ่อยๆใช่ไหมครับ
เจลาตินบางทีเหมือนกับอยู่ในอาหาร
อ่า ใช่
แล้วมารับประทานได้ใช่ไหมคะ
ครับกำแล้วก็ในส่วนของคาราจีแนนอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
นี่คือความรู้คู่บ้านคู่คู่คู่ยาตู้ยาทั้งหลาย
ค่ะ อ่าฮะ พืชสมุนไพรทั่วไปที่ถูกนำมาใช้นะคะ
อย่างนั้น ใช่แล้วครับ
ก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับนักวิจัยนักวิทยาศาสตร์นะคะที่พยายามจะคิดค้นหรือหาวิธีการต่างๆมาทำให้คุณภาพชีวิตของมนุษย์นั้นดีขึ้นแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่
อืม
รายการ Most News ของเรายังตอกย้ำอยู่เสมอ นั่นก็คือเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองให้ดีเสียก่อน
ใช
นอนหลับพัก่ผ่อนให้เพียงพอ รับประทานอาหารให้ถูกต้อง
ถูกต้อง
แล้วก็มีสุขภาพจิตใจที่ดีนั่นเองค่ะ
ครับ
และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในช่วงของ Most World นะคะ ในส่วนของ Most โฟร์ ดี วันนี้ค่ะอาจารย์
ครับ ก็เป็นเรื่องราวที่เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปติดตามนะครับ โดยเฉพาะในกรณีของขยะชีวภาพ
อ่า
พลาสติกเนี่ยฮะ มันต้องมีหลาย ๆ อย่างที่เราต้องหาวิธีการแก้ไข
ค่ะ
และถ้าหากว่าเป็นพลาสติกทั่วไปต้องถูกทดแทนด้วยพลาสติกชีวภาพ เราจะมีกระบวนการอย่างไรในการส่งเสริมในการตรวจนะฮะว่าแบบไหนใช่และถูกต้องครับ
พักกันสักครู่ค่ะ